เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับวันนี้นะเราอยู่กันในเกม Granny แล้วนะครับผมครั้งที่แล้วนะครับผมเล่นเป็นคุณยายวันนี้เล่นเป็นคุณตากันบ้างนะครับท่านผู้ชมนะขอดูนี่คุณตาจะถือคราดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอันดับแรกเลยนะผมจะต้องเดินหาเจ้าเด็กเวรนั่นอีก ครั้งที่แล้วเนี่ยผมตีมันได้2ครั้งซึ่งมันจะเร็วมากเลยนะแต่ตอนนี้ผมต้องหามันก่อนว่ามันอยู่ที่ไหนซึ่งมันจะหายากนิดนึงมันอาจจะเข้ามาในห้องนี้ก็ได้นะฮึบ ไม่มีครับท่านผู้ชม เราจะต้องเดินหามันแล้วเพราะไอเนี้ยมันจะเร็วมากเลยไม่รู้มันไปไหนบ้าง มันจะหาของอะไรของมันนี่แหละ แล้วก็จะทำภารกิจเดียวกับที่เราทำนั่นแหละครับท่านผู้ชม หรือว่ามันขึ้นนี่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 มันเจอเราแล้วมันเจอเราแล้ว มันเจอเราแล้วมันวิ่งลงไปข้างล่าง แถมมันวิ่งเร็วด้วยนะ ไปไหนแล้ววะนี่นะมั้งมันน่าจะมานี่ ไงกูว่าแล้ว มึงโคตรวิ่งเร็วเลยนะไอเนี่ยโคตรวิ่งเร็วเลยครับ I see you พูดแบบคุณตาเออ ไปไหนแล้ววะ นู่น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  นู่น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 ขอสักทียังดีอ่ะเออขอสักทียังดี จะวิ่งไปไหนทันผม เอ้า เออทำไมเวลาเราไม่ได้เล่นเป็นคุณตาคุณยายเนี่ยเราโดนตีแป๊บเดียวเนาะแม่นด้วยไปไหนแล้ววะ นู่นนู่นมันหาของ ตีไม่ได้ว่ะแถมมันลงไปข้างล่างเลยนะ มันตียากครับต่อให้ไปจ่อใกล้ๆแล้วมันก็ตีไม่โดนนะฮะ มันเล่นยากมากเลยนะ ดูดิโดนใกล้ๆมันยังไม่โดนเลยอ่ะ เร็วว่ะไอ้นี่โคตรเร็วเลยอ่ะ ล่ายากมากเลยครับ แต่ว่าเราต้องชนตัวมันเลยเหรอถึงมันจะได้ว่าไหม ต้องตียังไงวะเนี่ย วิ่งไปแล้ววะมันจะวิ่งไปวิ่งมาอยู่อย่างนี้แหละพวกเนี้ย มันจะวิ่งไปวิ่งมาอยู่ที่เดิม อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย โดนสักทีเถอะ มันไม่โดนนะครับท่านผู้ชมโอ้โห ไม่ดีเลยอะครับมันน่าจะมีจุดบอกด้วยนะว่าตรงไหนเป็นตัวเล็งอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่บอกเลยนะมันก็ นู่นเห็นหลังไวๆครับน่าจะลงไปข้างล่าง หรือเปล่าวะไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ มานี่แน่ๆนั่นไงนั่นไงนั่นไง นี่ไง อย่างน้อยมึงเจอกูแล้วนิดหน่อย โดนแล้วหนึ่งทีมันขึ้นไปข้างบนแล้วครับ มันตียากอยู่นะเนี่ยไม่ใช่ว่าจะตีง่ายเลยนะมันตียากมากเลยนะ ไปไหนแล้ววะ ไปไหนวะ ไปไหนวะ ฮึบเอ้ยเฮ้ย นู่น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  มันวิ่งไปนู่นแล้วเอ้ยมันหาของได้วะ เอ้า เฮ้ย แพ้เฉยเลยอ่ะ เฮ้ยไม่ไหวว่ะมันตียากครับไม่ใช่อะไรหรอกจริงๆอ่ะมันชนะง่ายเลยถ้ามันตีง่ายแบบคุณยายเลยอ่ะ นี่ไม่ใช่เลยอะฮะมันหาของได้เร็วมากอะไรวะแวบแวบ ไอตัวนี้โคตรเก่งเลยวะ ไปไหนแล้ววะ สุดท้ายแล้วมันก็ต้องขึ้นมาชั้นบนแน่ๆ ยังไงมันก็ต้องขึ้นมาชั้นบนครับ เพราะว่ามันต้องมาหาของ เฮ้ยหายากมาก เฮ้ย เสียดายว่ะลงไปข้างล่างแน่ๆเอ้ยไปนู่นครับ ไปห้องนี้ปะวะนั่น โอ้ย มันชอบมีอะไรเด้งขึ้นมาไม่รู้ครับท่านผู้ชม เฮ้ยมันเล่นยากมากเลยนะ มันหาตัวยากด้วย มันวิ่งเร็วโอ๊ยนู่นนู่นนู่น ดูดิมันวิ่ง ดูมันวิ่ง ดูมันวิ่งสิ แต่ว่าต้องกดย้ำๆเลยใช่ไหมเนี่ยต้องกดย้ำๆเลยมั้ง มันถึงจะเอาอยู่ เฮ้ยเหมือนมันจะ วิ่งไปไหนแล้ววะนี่แน่ๆมึงกูวิ่งดักหน้าแม่งเลย วิ่งขึ้นไปคืนแล้ววิ่งขึ้นไปคืนแล้ว เล่นยากมากเลยนะ ใครอยากลองเล่นดูก็ได้นะเพราะมันตียากต่อให้เราจ่อหรือว่าเราติดตัวมันเนี่ยมันก็ตีไม่โดนนะไม่รู้ว่ามันต้องเล็งยังไงมันไม่มีศูนย์เล็งให้เราไง มันวิ่งเข้าไปในห้องนั้นแล้ว ไล่หวดอย่างเดียวทีนี้ นี่ไง เฮ้ย เจอทีเดียวเองครับท่านผู้ชม เอานั่นแหละ เฮ้ยวิ่งขึ้นไปชั้น2แล้วว่ะ ตามสิครับตามสิครับไม่มีคุณยายเนาะมาช่วยอ่ะ อะไรอ้าวอ้าวอ้าวเนี่ยมันขึ้นอย่างเงี้ยเสียเวลาเลยเนี่ยเข้าไปแล้วมั้ง ไปไหนหรอวะนั่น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  ดักข้างหน้าครับดักข้างหน้า เฮ้ย โอ้โหโคตรเร็วเลย เอาหน่อยสิคุณตาเอาหน่อยเอาหน่อย ไม่ไหวแล้วมันจะลงไปข้างล่างแล้วเว้ย โอ้โหเด็กเวน เด็กนี่เวนมากเลยครับวิ่งเข้าไปในห้องน้ำแล้วมันวิ่งเข้าไปในห้องน้ำแล้ว โหลดผีด้วย นี่ไงเรียบร้อยโอ้ยเรียบร้อยครับเอานะครับผมก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปเจอกันเกมใหม่ดีกว่านะครับผมก็เอาเป็นว่านะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy เนี่ยนะครับผมคลิปหน้านะจะเป็นอะไรอย่าลืมมาติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ